ทุกวันนี้มันมืดเร็วดูสิคะดูด้านเนี้ย มืดตื้อๆเลย เพิ่งจะ5:48 นาทีมืดยังกะ6 ทุ่ม <laughs> มืด มันคงมีคนนั่งอยู่ตรงจุดนั้นก็ได้แต่ว่ามันมองไม่เห็น แต่ไม่น่าจะมี เพราะว่ามันหนาว มันหนาวค่ะ อากาศมันหนาวเย็น ป้าเคยเห็นแรคคูนปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนั้นแหละแรคคูนเดินมาแล้ว มันมีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนเขาเดินมาแล้วเขาพูดอะไรกันไม่รู้ ป้าก็เลยถามเขาว่าอะไรเหรอ เขาก็เลยชี้ไปก็เป็นแรคคูนค่อยๆค่อยๆปีนขึ้นไปบนต้นไม้นั้นนะคะเราไม่เคยเห็นอีกเลย ไม่รู้ว่าแรคคูนไปไหน ไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ทาง park เขาก็ไม่ได้จับไปไหนนะ มันก็เลยทำให้ป้านึกถึงแมว มันจะมีแมวที่เป็นแมวจรจัดสองตัวป้าเอาอาหารมาให้เมื่อกี้น่ารัก มาคลอเคลียป้าปกติวิ่งหนีนะ พอเขารู้เพราะป้าเคยเอาไก่มาให้เมื่อไม่กี่วันเนี้ยค่ะ เอาไก่มาให้ เขาก็คงจำได้ว่าป้าเอาไก่มาให้มั้ง ปกติหมาน่ะ คนให้อาหารครั้งเดียวหมาก็จำได้แล้วนะคะ แต่แมวน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแมวจะจำได้ อันนี้ป้าคิดไปเองว่าแมวจำได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ ป้าก็เดินเรียกอยู่แต่เห็นกล่องอาหาร ที่คนเอามาวางไว้มีอาหารเม็ดอยู่ แล้วป้าก็มองเรียกหาแมวไม่เห็น เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มา ป้าก็เลยบอกงั้นไม่เป็นไรแล้วป้าก็ไม่เอาอาหารวางไว้ให้นะ เพราะว่าป้ากลัวหนูมากิน ป้าก็จะเก็บถือถุงเดินกลับแล้วสักเดี๋ยวเดินมาสองตัว เดินตรงดิ่งมาหาป้าเลยอ่ะน่ารักมากแล้วมาคลอเคลียอยู่กับขาป้าดูสิป้าก็เลยเอานั่นน่ะที่เป็นซอง แมวจะชอบมากมันเป็น treat ที่แมวชอบมากอ่ะ ถ้าบ้านเราเรียกขนมแมวเลียหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะโอ้โฮน่าเอ็นดูมากมาคลอเคลียป้า น่าสงสารจังเลยอะน่าสงสารจริงๆ เอาแมวไปอย่างแมวจรจัดเนี่ย ถ้าเขาให้อุ้มเนี่ย เอาไปน่ะสมมุติว่าป้าเอาไปบนอพาร์ตเมนต์ป้า ต้องขังก่อนนะ ขังเสร็จแล้วเอาไปหาหมอ ให้หมอตรวจว่ามีเชื้ออะไรไหม ค่าตรวจที520กว่าดอลลาร์นะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แล้วนั่นสองตัวเป็นพันเลยอะอยากเอาไปเลี้ยงแต่ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวค่ะ เพราะว่ามันแค่ค่าตรวจโรคนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วนะคะ เราต้องซื้อประกันให้อีก แล้วป้าก็เลยนึกบอกเอ๊ะแมวเขาจะไปนอนที่ไหนนะ คงหนาวแย่เลย ป้าเลยนึกถึงแรคคูน แรคคูนเอยหนูเอย เขายังอยู่ ข้างนอกได้ ดังนั้นแมวก็ปรับตัวได้ ป้าคิดอย่างนี้นะคะ มันจะมีเดี๋ยวป้าจะพาเดินไปดูตรงนู้น ตรงที่มีเขาทำที่ไว้ให้แมวอยู่ มีกล่องโฟมแบบอุ่นให้เลยนะคะ เอาเฮไปปูไว้ข้างใน แล้วให้อาหาร แต่ให้อาหารน่ะตอนกลางวันเขาเอาอาหารมาให้ก็จริง แมวกินช้า นกพิราบฟาดเรียบค่ะ คืนนี้ไฟ Empire State เป็นสีขาว ป้าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีคริสต์มาสหรือเปล่านะคะ ปกติมันอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส จะเป็นสี แดงเขียวนะคะ อุ้ย ตรงนี้ป้าทำคลิปได้นะเนี่ย นั่นนะคะแดนเดไลออนกอนั้นน่ะ <laughs> ป้าอุตส่าห์เอาที่ขุดมาจะทำคลิปขุด เขี้ยวสิงโตด้วย แล้วก็ขุด แครอทป่า แต่มันมืด ทุกวันนี้มันมืดเร็ว ก็เลยมาคิดถึงแรคคูน แรคคูนเอยกระรอกเอยกระต่าย กวางเขาก็อยู่ข้างนอกดังนั้น แมวปรับตัวได้ แมวปรับตัวได้อย่างเขาบอกว่าขนหมาขนแมวเนี่ย มันจะทำให้แมวหมาแมวอุ่น มันจะไม่หนาว แต่คนสิไปใส่เสื้อผ้าให้แมวให้หมา เออ ตรงนี้ป้าน่าลองนะ มันน่าจะใช้แอปหน้าสวยได้ เพราะมันมีไฟ แอปเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปใช้ในที่มืดๆมันไม่เปลี่ยนหน้าให้เรานะ มันก็เป็นหน้า เมื่อกี้นะป้าดูหน้าของป้า ถ้าป้าไลฟ์แล้วให้เห็นหน้า โอ้โห หน้าตาน่ากลัวจริงๆ หน้าตาน่ากลัว ถ้าเป็นเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว ป้ากล้าให้เห็นหน้านะ เงียบดีจัง อู้ไฟตรงนั้นเสีย เห็นไหมคะ เขาไม่ซ่อม นั่นนะคะตรงจุดนั้นนะทำไมเขาไม่ซ่อมก็ไม่รู้นะ มันกระพริบอยู่นั่น เขาไม่ซ่อม โอ้โห ตรงไทม์สแควร์ ไฟแดง <laughs> แดงๆเนี่ยป้าไม่ได้ซูมให้ดู รถติดน่าดูเนี่ย เดี๋ยวป้าซูมให้ดู ถนนแม่น้ำเลียบแม่น้ำอีสต์นั้นก็รถติด ตรงจุดนี้นะคะ ไม่ใช่ซูมไปซูมมาแล้วเห็นหน้าตัวเองนะเนี่ยค่ะ แดงๆเนี่ย ซูมต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าป้าสวมถุงมือ เย็นมากค่ะ เย็น ดังนั้นเนี่ยแมวเขาก็ปรับตัวได้ เขาคงนอนทับกันป้าว่านะ เฮ้ <laughs> <laughs> หมาพันธุ์เมื่อกี้อะน่ารักแต่ป้าจำไม่ได้ว่ามันพันธุ์อะไร ป้าจะเอาของขึ้นไปเก็บแล้วก็จะเลยไปตลาดซื้อปลานิลมาใส่ต้มใบลีกเนี่ยตรงจุดเนี้ยที่ป้าจะมาขุดแครอทจริงแล้วป้าก็ขุดได้นะ โอ้ไม่ได้สิเพราะว่าป้าหาต้นมันไม่เจอต้องมาตอนกลางวัน ตรงนั้นแหละ อากาศเย็นน้ำมูกมันไหลเองนะ ว่าจะไปซื้อปลานิล แล้วก็มาทำน้ำขนมจีน สมัยป้าเป็นเด็กน่ะขนมจีนไม่ได้เป็นสีขาวแบบนี้นะ แล้วเส้นมันเหนียว เหนียวมันจะมีกลิ่นเฉพาะของขนมจีน แล้วก็ มันมีรสเปรี้ยวหน่อยๆ เพราะว่าป้าเป็นเด็กบ้านนอกนะคะ เวลาชาวบ้านเขาทำขนมจีนเนี่ยจำไม่ลืมเลยเขาจะเอาจับขนมจีนวางไว้กระด้งไหนดูที่มีเป็ดมีห่านเล่นน้ำไหมไม่มี ไม่มีค่ะ น้ำมูกกืด <laughs> บ้านป้าเรียกน้ำมูกกืดก็คือน้ำมูกมันไหลแล้วก็สูบน้ำมูกกืดกืด เขาก็จะเอาจับขนมจีนใส่กระด้งวางเรียงไว้ ถ้าจำตั้งแต่จำความได้ป้าไม่เคยเห็นแม่ทำขนมจีน เห็นแต่ ข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านเขาทำ เหมือนเขาโม่แป้งแล้วใส่ในถุงผ้าน่ะ มัดแล้ววางไว้นอกชานนะแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็เอาไปเอาทำยังไงไม่รู้ป้าไม่เคยเห็นเขาทำ
Estábamos con Cami.
แล้วเขาก็ บีบใส่กระทะใบใหญ่ๆช่วงที่เขาบีบแบบพวกเด็กๆก็จะเอาใบตองกล้วยน่ะ ไม่รู้นะแต่ถ้าที่บ้านป้าคำว่าใบตองนั้นคือใบกล้วยนะ แต่ เดี๋ยว คนภาคกลางเวลาเขาพูดเขาต้องพูดคำว่าใบตองกล้วยนะแต่ถ้าบ้านป้าใบตองนะรู้เลยว่าคือใบกล้วย คนนี้รับจ้างจูงหมา ดูรู้เลยเพราะว่าจะถือถุงมีกุญแจและจูงหมาหลายตอนนี้3ตัว Hi Hi <laughs> Oh, he doesn't want to walk. <laughs> โอ้ย <laughs> ตัวหนึ่งไม่อยากเดิน เขามองป้า <laughs> เขามองป้าค่ะ น้ำมูกไหล Stay forever young. เดี๋ยวป้าขอเก็บนี่ไปให้แมวป้าก่อน นะกันนะคะ ป้าเก็บหญ้าไปให้แมว อ่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ว่าเก็บอยู่แล้ว หน้าจอปรับมาเป็นหน้าป้านะ โอ๊ย อุ๊ย อึบ นั่งลงเก็บดีกว่า เอาหญ้าไปให้แมวค่ะ พอละ นี่ นี่ <sighs> นี่แหละค่ะ ชีวิตอยู่ต่างแดนของผู้หญิงแก่คนหนึ่ง โอ้โห ถ้าไม่มีลูกป้าไม่อยู่นะ ป้ากลับไทยไปแล้ว คนที่มาอยู่ต่างแดนคนเดียวได้เนี่ย ป้าว่าสุดยอดจริงๆ ขนอะไรเนี่ย รถขนของค่ะ น้ำมูกป้าไหล ผู้หญิงขับ เก่งนะ ผู้หญิงขับนะเนี่ย โอ้เก่งจังเลยอ่ะ Stay forever young. แล้วมันเป็นเปรี้ยวๆขนมจีนอ่ะ แล้วมันเหนียว มันเหนียว มันไม่เหมือนขนมจีนทุกวันนี้นะ คนละแบบเลย อย่าว่าแต่ขนมจีนแม้กระทั่งเส้นก๋วยเตี๋ยว สมัยป้าเป็นเด็กเส้นก๋วยเตี๋ยวมันไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกวันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าทำจำนวนมาก ส่วนผสมก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนนะ เมื่อ2ปีที่แล้วต้นเนี้ยสวยมาก มันจะออกดอกช่วงเดือนพฤศจิ ทุกวันนี้มันไม่สวยเลย ดูเขาไม่ดูแล มันสวยมากนะคะ เนี่ย มันเลยกลายเป็นหลอมแหลมเลยอ่ะ โอ้ ขนมจีนน่ะ เส้นมันเหนียว มันอร่อย ทุกวันนี้ป้าจะใช้เส้นของเกาหลี เวลาจะกินขนมจีนค่ะ ต้องใช้เส้นของเกาหลี ต้ม 5 นาทีก็สุกแล้ว แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นอับ อร่อยด้วย วันนี้ยังไม่หนาวเท่าวัน เมื่อวานป้าไม่ได้ลงมาวันก่อนนะป้าลงมาโอ้วันนั้นน่ะเย็นจัง เย็นจริงๆวันนั้นน่ะ วันนี้อุ่นมา2 องศามั้งโอ้เดี๋ยวป้าดู Empire State เปลี่ยนเป็นสีอะไรเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือเปล่าเนี่ยค่ะ นั่นน่ะ Empire State กำลังเป็นหมุนๆเดี๋ยวป้าลองซูมสิ ป้าสวมถุงมือมันก็เลยกดไม่ไป <laughs> กดไม่ไปจริงๆค่ะ นี่ กำลังเล่นอยู่ มันเป็นวับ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 นะคะ มันเป็นวับวับอย่างนี้แหละคือมันจะเปลี่ยนสี ไม่แน่อาจจะเป็นสีนี้ทั้งคืน มันจะเปิดไฟอยู่ถึงตีสอง พอตีสองก็ดับ โอ้ย ช้าจัง วับวับวับอยู่นั่นแหละป้าไม่รอแล้ว ยืนอยู่นิ่งๆมันปวดมือค่ะ มันเย็น ป้าขอบคุณนะคะที่มา เดินกับป้า ไม่ได้ลงคลิปช่องนี้เลยจริงๆ ป้าดูแลไม่ <laughs> ป้าดูแลไม่ถึงไม่ได้ ยังวับวับอยู่เลยยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ อาจจะเป็นสีขาวนี่นะ เห็นอย่างเงี้ยพวกเนี้ย Delivery นะคะพวกส่งอาหารพวกเนี้ยรายได้ดีนะ มันจะมีน้องคนไทยคนหนึ่งเขาไม่ไปทำงานที่ไหนเลยเขาไม่ไปเป็นลูกจ้างใครเลย เขาก็จะขับรถรับส่งอาหาร ยิ่งช่วงหนึ่งนะคะช่วงไวรัสระบาดหนักอ่ะเพราะเมืองที่ป้าอยู่อะช่วงนั้นไวรัสระบาดหนักมาก ก็จะมีคนไทยอยู่ ไม่กี่คน เขายอมเสี่ยงน่ะ ขับรถส่งอาหารตามบ้านเพราะช่วงนั้นคนจะไม่ออกนอกบ้านกันนะคะอย่างตรงจุดที่ป้าอยู่นี่ก็เหมือนกันตึกต่างๆเนี่ยเวลามองมากลางคืน ที่เปิดไฟอยู่มีไม่กี่ยูนิต เพราะว่าเขาออกไปนอกเมืองหมด เขาออกไปนอกเมืองหมดแต่ทุกวันนี้มันกลับมาปกติแล้วค่ะ สว่างไสวเหมือนเดิมแล้ว มันก็มีน้องคนไทยเขาก็ ขับรถส่งอาหารโอ้โหรายได้ดี ทุกวันนี้ยังมีคนทำงานนี้อยู่คือไม่ไปเป็นลูกจ้างใครเลย แล้วมันมีคนออเดอร์เยอะไงคะ ออเดอร์เยอะแล้วเขาก็ไปรับไปส่งเจ้านั้นเจ้านี้รายได้ดีจริงๆ โอ้โฮ ริมฝั่งแม่น้ำอีสต์ดูสิรถติดน่าดูเลย มันค่อยๆค่อยขยับดูนะนั่นค่ะ มันจะค่อยๆขยับรถติด อุ๊ย6 โมง ป้าแวะไปซื้อยาให้ลูกสาวป้าก่อนดีกว่า ลูกสาวป้า อยู่ๆตาแดงป้าเลยบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะเขาไอ ส่วนลูกสาวอีกคนนึงเขาก็มียาหยอดตานะแต่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเก็บไว้ที่ไหนเดี๋ยวป้าต้องไปแวะร้านยาก่อนค่ะ ไปแวะร้านยาก่อนเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ว้ายอาจจะปิดแล้ว ว่ารีบเดินก่อน อาจจะปิดแล้วค่ะ ป้าว่าปิดแล้วนะ เพราะวันนี้วันอาทิตย์ โอ้ ปิดแล้วแน่นอน ป้าจะไปปิดไลฟ์ที่ร้านยานะคะ พูดเรื่องขนมจีนไม่จบ เอ๊ะหรือว่าสัญญาณป้ามันหมดมันหายไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้มีอยู่เลขหนึ่ง ถ้าเลขหนึ่งนี้ไม่เพิ่ม ก็แสดงว่าไลฟ์นี้มันหลุดแล้วค่ะ ถ้าเลขหนึ่งเพิ่มก็ไม่หลุด ภาษาคนเม็กซิกันเขาพูดเร็วเร็ว
Got stuff from advertisement.
Stop advertisement มีเสียงดนตรี โอ้ยเสียงดนตรี มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า มีแน่ โอ้เนี่ยลูกกลมๆเนี่ย งงนะว่าเขาทำเป็นหินได้ยังไงเนี่ย ถ้าหากว่าเจอพับบอนหรือว่าเห็ดบอนนุ่ม เห็ดพับบอนนะ ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะโอ้คลิปคงปังระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ย อุ้ยพูดคำนี้ไม่ได้ใช่ไหมคำว่าคลิปปังน่ะได้ แต่ไอ้คำอันนั้นอ่ะมันไม่ได้วะพูดอะไรก็ไม่ได้เนาะโอ้โหถ้าร้านยา <laughs> ถ้าร้านยาปิด ป้า <chuckles> แต่ยาหยอดตาแมวป้ามีนะ เอ้ยยาหยอดตาหมาป้ามี <laughs> แมวป้าโดนหมาป้าโดนแมวตบตา ก็พาไปหาหมอค่ะ เขาก็ให้ยาหยอดตามา ยังยาหยอดตาไม่ใช่สิ่งดีนะ หยอดช่วงหนึ่งที่หมอให้หยอดเท่านั้นไม่ใช่ว่าหยอดจนหมดขวด มันจะทำให้น้ำหล่อเลี้ยงตาแห้ง ใบไม้โกรนหมดแล้วค่ะ <laughs> มองไม่เห็นแล้วต่อไปมันก็จะมองเห็นขึ้นไป subway เนี่ยมีแต่สีดำสีน้ำตาลสีน้ำเงิน มืดตื้อๆ เพราะว่าเดินเข้าป่าก็มีแต่สีน้ำตาลกับสีดำของกิ่งไม้ ป้าจะไปปิดไลฟ์ที่ร้านยา ไปแวะร้านยาก่อน Stay forever. ป้าชอบคำว่า you and me คริสต์มาสดูสิคะใบคริสต์มาสวางเกลื่อนเลยช่วงเนี้ย มันเป็นเทศกาลสำคัญของเขา นี่ตลาดค่ะปลานิลก็มีในตลาดนี้แต่มันแพง ตลาดนี้ขายของแพงมากๆเลยเนี่ยค่ะ แพงกว่าตลาดที่ป้าจะเดินไปซื้อเกือบ3เท่าอ่ะ แต่ลูกสาวป้าจะบอกแม่ แม่จะเดินไปให้มันเหนื่อยทำไมอ่ะแล้วบอกไม่เอา เนี่ยค่ะร้านยาถึงแล้ว นี่ขายพิซซ่าค่ะ อันนี้นะ รถขายพิซซ่า เฮ้ย Thank you. ร้านยา ร้านยาปิดแล้วอ่ะ